เรามาเปิดประเด็นด้วยเรื่องเล่ากันก่อนดีกว่านะครับ ใน part นี้คือมันน่าจะเป็น part ที่แซ่บที่สุดแล้วนะครับ นักร้องหนุ่มแสนอบอุ่นนะ นอกใจเมีย พาเมียน้อยไปร่วมประเวณีทั่วกรุงเทพ ไปเปิดห้องเปิดโรงแรมนะครับ ในโลกใบนี้มันจะมีผู้ชายอยู่ประเภทหนึ่งที่ไปมีเมียน้อย และบอกกับเมียน้อยว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับเมียหลวงเนี่ยไม่ดี จะเลิกแล้ว อยู่ไปก็ทะเลาะกันทุกวันไม่มีความสุขเลยนะ อยู่กับเมียนะ แต่งงานกันมาเหมือนตกนรก แต่ในขณะเดียวกันผู้ชายคนเดียวกันนะก็ไปพูดกับเมียหลวง ทำท่าทีว่ารักเมียหลวงนักหนานะ รักเดียวใจเดียว เอ๊ะ อย่างนี้มันเรียกหน้าไหว้หลังหลอกหรือเปล่า แต่วันหนึ่งเมียหลวงจับได้ว่าเขามีโลกสองใบนะ ก็เลยกลับลำ รักเมียหลวงมากมาย ร่วมกับเมียหลวงฟ้องเมียน้อยไปเลย เอาให้หมดตัวไปเลย หมดเป็นล้านไปเลยนะครับ เมียน้อยก็เลยแค้นจัดนะครับ แล้วความแค้นมันก็สะสม มันก็ทำฝั่งนั้นทำฝั่งนี้ฝั่งนี้ทำฝั่งนั้น ไปไปมาๆคือเรื่องนี้หาคนดีไม่ได้สักคน เพราะทุกคนมือเปื้อนหมดเลย ทุกคนมือเปื้อนเลือดหมดเลยนะ เปรียบเทียบเป็นเลือดนะ คือเขายังไม่ได้แทงกันนะ อาจจะแทงตรงอื่น แต่ไม่ได้แทงด้วยมีดด้วยมือนะ แทงตรงส่วนล่างหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ฝ่ายชายเนี่ยซึ่งเป็นศิลปินเขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้มาตามตัวเอง มาทำตัวเป็นซาแซง ซาแซงคืออะไรนะ ซาแซงมันเป็นภาษาเกาหลีนะ แปลว่าเหมือนเรื่องเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ยนะ personal life อย่างเงี้ย ซาแซงแฟนก็หมายถึง เอ่อ คนที่เป็นแฟนคลับที่มายุ่งมาจ๊อกแจ๊กซอกแซกเรื่องส่วนตัวนะ ผู้ชายพูดเหมือนกับว่าไม่เคยรู้จักมักจีผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลยในชีวิต เธอเป็นซาแซงแฟนเป็นคนแปลกหน้าที่อยู่ดีๆมาคลั่งศิลปินคลั่งดารา แล้วตามคุกคามเอาชีวิตตลอดนะ แล้วก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้ผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงฟัง ผู้ใหญ่เขาก็ไม่เชื่อนะ เขาบอกว่าเนี่ยมันน่าจะไม่จริง มันยังมีความจริงที่แบบมันยังขาดอยู่ นักร้องคนในวงการดนตรีทุกคนก็รู้เรื่องนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็แกล้งทำเป็นเงียบเนาะ และซาแซงคนนั้นเนี่ย เออผู้ชายก็บอกว่าซาแซงคนนั้นเนี่ยแพ้เวลาขึ้นศาล แต่เรื่องก็เหมือนจะไม่จบนะ เพราะว่าโดนพ่อของสาวคนนั้นนะขู่นะ บุกไปหาแม่ของศิลปินชายท่านเนี้ยว่าเนี่ยรู้นะว่าบ้านอยู่ไหนนะ เอาของฝากมาให้ เป็นแฟนคลับ ศิลปินชายคนนี้พูดเรื่องนี้ระหว่างการงานคอนเสิร์ตนะครับอ๋อแล้วก็บอกด้วยว่าไอ้พ่อของฝ่ายฝ่ายหญิงซาแซงเนี่ยยัดคดีให้ด้วยนะ คดีหนึ่งหนึ่งสองพิซซ่าของเรา แล้วศิลปินคนนี้ก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาชื่อว่าซาแซง แล้วก็ เขียนแคปชั่นว่า เพลงประกอบการฟ้องคดี เป็นไงผู้ชายแซ่บไหม <laughs> แต่อีกมุมหนึ่ง ผู้หญิงเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นซาแซง เออ มันมีเพื่อนออกมาแฉนะ เพื่อนเพื่อนของฝ่ายผู้ชายนี่แหละ คือคงทนเพื่อนไม่ไหวทนมานานนะ เรื่องนี้เสียงแตกในอินเทอร์เน็ต ว่าเพื่อนคนนี้ทำถูกหรือเปล่านะครับ เพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องชู้สาวไม่ใช่เหรอ นายมาบอกเราเอง นายมาบอกเราเองว่านายอยู่กับเมียของนายมันเหมือนตกนรก นายต้องการจะออกจากตรงนี้อยากให้เพื่อนช่วยเหลือ เราก็เลยออกมาพูดเรื่องนี้ ให้ออกมาจากพ้นจากนรกเรื่องนี้ออกมาประกาศทำให้มันโปร่งใส นายพูดเอง นายนายเป็นคนพูดเองว่านายอ่ะ อยากจบกับเมีย นะ อยากเดินออกมาเหมือนตกนรก อยากหลุดพ้นนรกเพื่อนจะช่วยให้หลุดพ้นนรก เพื่อนก็เลยพูดความจริงนะว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้รักเธอแล้วผู้หญิงคนนี้ สรุปคือทัวร์ก็ไปลงนะวงดนตรีวงหนึ่ง ชื่อวงตีลี่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ และคนในวงการเนี่ยเขาก็เหมือนว่าจะ ได้ยินข่าวมาว่า เวลาที่ใครยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ นะวงไหนที่เป็นแฟนกับผู้หญิงคนนี้ ศิลปินชายท่านเนี้ย ก็จะไปงัดเอาเขาออก นะเนี่ยยุ่งกับผู้หญิงคนนี้จะไปงัดเอาเขาออกไปบอกผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่ไม่เล่นด้วยอันนี้คือการพูดกันไม่ตรงกันแล้วเออสรุปแล้วใครพูดยังไงเนาะตอนนี้ยังงงๆอยู่นะยังสรุปไม่ได้ยังเป็นความจริงไม่ได้แต่เรื่องแบบไปแอบกินกันอะไรเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะแต่ผู้หญิงเขาไม่ยอมรับนะเพราะเพราะว่าเขาโดนศาลสั่งจ่ายล้านหนึ่งนะใครจะไปยอมรับใช่ไหม ศิลปินก็โดนเพื่อนออกมานะเรียกว่าออกมาพูดความจริงแต่บางคนใช้คำว่าแฉนะไม่รู้คำว่าแฉหรือคำว่าพูดความจริงชาวเน็ตเสียงแตกบอกว่าเฮ้ยเพื่อนมาทำแบบนี้ได้ยังไงนะโอ้นั่นน่ะสิเรามีเพื่อนคนนึงเราเรามีใครสักคนเป็นเพื่อนเราก็ไม่อยากให้เพื่อนแฉเราใช่ไหมเพราะชีวิตนี้ประเทศนี้ของเราเนี่ย ไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนเอ๊ะสโลแกนคุ้นๆเหมือนสโลแกนในอาชีพบางอาชีพแต่ไม่รู้ว่าเป็นอาชีพไหน นะพี่เข้มขอไม่ mention แล้วกัน <laughs> อาชีพอะไรพี่เข้มขอไม่พูดถึงนะแต่ว่ามันมีอาชีพอยู่อาชีพหนึ่งไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนเนี่ย ไม่รู้อาชีพไหนเนาะคงพาประเทศเจริญน่าดู <laughs> อาชีพนี้นะ เรื่องนี้ไม่มีพระเอก และเรื่องนี้ก็ไม่มีนางเอก มีแต่คนตอแหลมากตอแหลน้อยตอแหลให้ตัวเองพ้นผิดตอแหลเพื่อ เอ่อรักษาภาพพจน์ตอแหลเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งอะเธอนั่นแหละผิดมากกว่านะชี้ไปชี้มานะครับ มันเหมือนนิยายอะไรสักเรื่องนึงเลยที่มันเป็นแบบค่อนข้างดราม่าไอ้ฝั่งนั้นก็ผิดฝั่งนี้ก็ผิดคือมันมีความผิดแฝงอยู่ในตัวคนทุกคนหมดเลยในนั้นนะ ถ้าฝั่งศิลปินชายโลกสองใบคนนี้นะครับเขาก็มีเพลงประกอบการฟ้องร้องแล้ว นะ พี่เข้มอยากรู้ว่าวงดนตรีเนี่ยที่โดนดราม่าเนี่ย ต้องทนพฤติกรรมศิลปินชายคนนี้พูดลอยๆกลางคอนเสิร์ตและทัวร์มันไปลงเขาอะนะ น่าจะจัดเพลงประกอบการโดนฟ้องสักเพลงบ้างนะ <laughs> ใช่ไหมเออถ้ายังคิดชื่อไม่ออกพี่เข้มคิดชื่อให้นะ ชื่อเพลงฟอร์มหมาแก่เป็นไง <laughs> ฟอร์มหมาแก่แปลว่าอะไรว่าฟอร์มหมาแก่นะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องพฤติกรรมฟอร์มหมาแก่กันในคลิปนี้นะครับเราจะถอดรหัสบทเรียนว่าฟอร์มหมาแก่เนี่ยไอ้พวกหมาแก่เนี่ยมันพูดกับเมียน้อยอย่างหนึ่งพูดกับเมียหลวงอย่างหนึ่งตีสองหน้าฤาษีเขาเรียกอะไรฤาษีแปลงสารนะ เออพวก Two Face เนี่ยตีสองหน้าทั้งหลายเนี่ยมีการ gaslighting manipulation เขามีพฤติกรรมอะไรบ้าง เราจะป้องกันตัวจากพวกนี้ได้ยังไงบ้าง อ่ะ คำพูดของพวกฟอร์มหมาแก่ที่มักจะได้ยินบ่อยๆประมาณนี้คร่าวๆอ่ะมันน่าจะมีอะไรบ้างนะ โอ้ยคลิปนี้น่าจะยาว <laughs> พี่เข้มขอแบ่งเป็น part ได้ไหมอันนี้ part หนึ่ง แล้วเดี๋ยว part สอง part สามเดี๋ยวพี่เข้มอัดตามมาทีหลัง <laughs> เดี๋ยว render คลิปไม่ทัน การเดินออกมาจาก คนหลอกลวงนะไอ้พวกฟอร์มหมาแก่เนี่ยทำยังไงนะครับรวมถึงตัวพี่เข้มเอง เคยเจอคนมาฟอร์มหมาแก่ใส่ด้วย อ่ะแซ่บมากนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ <laughs> โอเคนะครับดังนั้นเรื่องที่พี่เข้มจะเล่าและวิเคราะห์เนี่ยพี่เข้มจะเล่าแล้วก็ยึดจากหลักที่พี่เข้มได้นำข่าวมานะนี่จึงไม่ใช่การอัปเดตข่าวและไม่ใช่การพูดความจริงแต่เป็นการ พูดเพื่อป้องกัน นะ วัตถุประสงค์หลักจริงๆคือป้องกันคนที่มามา two face ใส่เรามาตีสองหน้าใส่เรานกอยู่ข้างพี่ตานะคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนั้นอันนั้นเป็นสไตล์ผู้หญิงใช่ไหมสไตล์ผู้ชายก็คือ ผมจะไปหย่ากับเมียหลวงแล้วนะครับ อยู่กับเมียหลวงไม่มีความสุขเลยนะมา มากล่อมเราอะไรเงี้ยนะครับจะพูดในมุมนี้มากกว่านะไอ้เรื่องคดีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่เข้มก็จะไม่ไม่ไปแตะเรื่องนั้นแต่จะแตะว่า เราจะป้องกันตัวจากผู้ชายคนนี้ได้ยังไงบ้างนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่ามีอะไรที่อัปเดตมาใหม่แล้วพี่เข้มเล่ามาเนี่ยมันผิดพลาดประการใดนะเพราะว่ามนุษย์ลิ้นไม่มีกระดูก มันพลิกทุกวัน นะมันพลิกทุกวัน เดี๋ยวพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนนั้นดีเดี๋ยวคนนี้ดี เราจะทำยังไงให้ตัวเองไม่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้และไม่ต้องเข้าไปร่วมเล่นเกมนี้และไม่ต้องเอาเอามือเราเนี่ยไปเปื้อนเลือดโดยการแทงกันไปแทงกันมาแบบนี้นะ <laughs> แทงข้างล่างแล้วแทงข้างบนเออแทงไม่ได้แทงข้างบนแต่แทงข้างล่างหรือเปล่า <laughs> มีวัตถุประสงค์แบบนี้นะครับคลิปของเรานะขอให้เข้าใจตรงกันเนาะ